สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะครับวันนี้ผมมาทำการเฉลยนะครับข้อสอบฟิสิกส์สามัญมกรา58ครับข้อนี้เขาบอกว่าทันทีที่สับสวิตช์ SW ลงนะครับ กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับไม่ต้องคำนึงถึงค่าเหนี่ยวนำซึ่งจริงๆแล้วถ้าให้จะอธิบายนานๆนะครับมันก็คือเรื่องของ วงจรต่างๆนะครับ ซึ่งสามารถหาดูได้ใน พี่เคนฟิสิกส์2นะครับ น่าจะอยู่ที่คลิปของ ประมาณคลิปที่ 16 นะครับ น่าจะเป็นคลิปนี้นะครับ โดยที่พี่เขาก็จะสอนวงจรต่างๆนะครับ
โอ๊ย 2 ชั่วโมงก็จบ
ว่ามีวงจรอะไรบ้างเป็นลักษณะยังไงนะครับ แล้วก็มีการพิสูจน์ยังไง ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดในวิธีที่ง่าย ๆนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายมากนะครับ โดยที่แต่ถ้าใครอยากจะดูเพิ่มเติมก็ดูแนะนำดูคลิปนี้นะครับ
จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
คลิปนี้มีสอนหมดนะครับ โอเค มาเริ่มเลยนะครับ เขาบอกว่าที่บอกทันทีที่สับสวิตช์ลงกระแสที่ไหลผ่าน ไอตัว R เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ก็แน่นอนนะครับว่าพอสับสวิตช์ลงเนี่ยจริงๆมันต้องน่าจะมีแบ่งจ่ายตัวของกระแสหรือว่ากระแสตกค้างนะครับโอเคพอสับสวิตช์ SW ลงนะใช่ไหม SW ลง มันกลายเป็นวงจรอะไรให้ดูง่ายๆ มันจะกลายเป็นวงจรขนานใช่ไหมวงจรขนานก็คือ VR เท่ากับ VC ถูกไหม ซึ่ง VR เนี่ยมันก็คือ VR คือแบบเรา VR คือแบบ เราคือไม่ใช่นะคนละ VR VR คือความต่างศักย์ที่ตกคร่อม R คือสูตรคือ IR ถูกไหม ส่วน VC เนี่ยมันมีสูตรว่า Q เท่ากับ CV ต้องการหา V ก็คือ Q ส่วน C ซึ่งในที่นี้เนี่ย Q คือ Q0 นะครับ Q0 นะครับส่วนด้วย C เพราะฉะนั้นต้องการหา I เนี่ยก็แค่ย้าย R มาหารนะครับ Q0 ส่วน RC ตอบช้อยข้อที่ 5 ครับผมตอบจบนะ สงสัยข้อนี้ใช่ไหมเม้นถามใต้คลิปใต้ด้านล่างนะผมตอบทุกเม้นตอบทุกคำถามนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนทุกคนนะที่สอบฟิสิกส์สามัญด้วยนะครับ โอเค วันนี้เจอกันครับสวัสดีครับ